นะ กี่คณะทั้งหมดกี่คณะ พี่พี่เข้ามา
เด็กๆขอนั่งนอกใช่ไหมมาทีหลัง เด็กๆหานั่งนอก
ใส่ผมจะไปลงในในเว็บไซต์ได้ใช่ไหมพี่
ได้เดี๋ยวผม เว็บให้ก็ได้ เดี๋ยวผมเอาส่งเมลไปให้
เออนะได้นะ
ครับ
ครับขอเวลาโทษเลยครับ
ครับสวัสดีครับท่าน
อ้าวพี่
ครับผมนำคณะมาผู้ท่านผู้
ครับ
เอาพี่
บัญชาการ
พอดีเมื่อกี้สั่งเรื่อง ผบสั่งการนี่
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะ
พาท่านเดินตรวจงานนิดนึงครับครับท่าน
ตรวจ เวทีเดินอยู่
ครับพี่ทอมนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีรองประธาน พลาซ่า
ครับ
นะครับแล้วมีท่านรองประธานและทาง คุณ สุทธิรักษ์ก็เป็นประธานชมรมแถวสันติสุข ได้ กรุณาลงไปตรวจงานก็ได้พูดกับท่านว่าจะมาพบท่านเป็นทางการซึ่งเป็นหนังสือสถาปนานะครับที่คณะกรรมการที่ชัยโยก็ประธานที่ปรึกษา
ประธาน ครับครับ
นะครับวันนี้จะมาท่านเล่มหนึ่งนะครับ
ผู้ว่าสงขลา
ได้
ครับ ท่านมาบ่อยนะครับท่าน
นะฮะอ๋อครับครับครับเดี๋ยวฝากไว้
ครับ ท่าน ท่านมันหนึ่งในผู้เริ่มก่อตั้งด้วยนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับเป็นสมัยนั้นท่านเป็นผู้ว่าเนี่ยใช่ไหมฮะพี่ยงนะ
คือมันเริ่มจากอ่าพลตำรวจโทมาโนชอะครับ
อ๋อพี่มาโนดครับ
อ่าพี่มาโนชก็เคยมาใช่ไหม
เอ๊ะแล้วมันตรงนี้มันเกี่ยวกับพวกหอการค้าไหมไม่
หอการค้าก็จะเป็นส่วนด้านทางด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ด้านการลงทุนที่เกี่ยวกับธุรกิจการท่องเที่ยว นะครับที่เราที่เราดูแลที่คุยกับท่านนะฮะว่า
อ๋อผม
เรื่องการจราจรติดขัด
ผมมาสักเดือนหนึ่งผมเอ๊ะมานั่งดูลองวิเคราะห์ดูทำไมหาดใหญ่มันติดอย่างนี้
ครับ
หาดใหญ่เมืองสงขลาไปทางดูวิเคราะห์ดิว่าเส้นไหนที่มันพันกันแล้วจะแก้ไขยังไง เอารถไปจอดซื้อของง่าย สังเกตดูเนี่ยคันที่สูงซ้ายขวามอเตอร์ไซค์นั่นเลย ก็ของพวกเราทั้งนั้นผู้ประกอบค้า เออในนามของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค เก้า นะครับ เออหาดใหญ่หรือตรงไหนก็แล้วแต่ซึ่งเป็นพี่น้องผมเนี่ยก็ขอให้แจ้งเบาะแสมาด้วยอะไรอย่าเก็บไว้นะครับมีอะไรไม่ดีก็ต้องบอกกันนะ ก็ขอ คือไม่มีสี่ห้าอย่างที่หลักๆเลย
ครับ
เปิดมามันก็จะมีบอกเนี่ยนะ
อ๋อ
ยาแก้วิงเวียนศีรษะแก้ไอแก้ไข้แก้แพ้แก้ท้องเสียแก้ปวดอะไร
อันนี้ สมัยก่อนนะฮะสมัยก่อนที่เราเจอ เจอสาวๆนะเขาบอกสาวๆกลัวเรา แต่ตอนนี้